PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
SatAnswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่เล็กมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับงานระบบมาฝากอีกแล้ว
ครับผม
นะคะ และก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆจากหลายๆเทปก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะพูดคุยถึงการ เดินสายสัญญาณก็ดี การเลือกใช้สายสัญญาณก็ดีนะคะรวมถึงการคำนวณสาย
ใช่ครับ ครับ
แต่เราจะคิดคำนวณแบบว่าจาก
ใช่
HN ไปจนถึงห้องแค่นั้น
ใช่ ถึงห้องแค่นั้นเองนิดเดียว
แต่วันนี้ค่ะจะลงรายละเอียดถึง
ครับ
ห้องแต่ละห้องเลย
ใช่ใช่
นะคะพอเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งแล้วเนี่ยมันอาจจะแบบว่าต่อ2จุด3จุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่เล็กจะมาบอกว่า
ครับ
จะต้องคำนวณยังไง แต่เบื้องต้นนี่คงต้องมาถามก่อนว่า
ครับ
แนวคิดเนี้ยเนี่ยเริ่มมาจากไหน เพราะจริงๆแล้วเพื่อนช่างเนี่ยพอไปคำนวณถึงณจุดแบบว่าในบ้านก็น่าจะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ก็อย่างนี้คือผมเนี่ยได้มีโอกาสที่จะไปคุยหลายๆที่
ค่ะ
คุยกับหลายๆหลายหลายๆอย่างอย่างเช่นโครงการหมู่บ้าน
อือฮึ
พวกเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
พวกที่เป็นผ้าม่านอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ผมก็ลองสอบถามเขาดูว่าเออเขามีวิธีหรือแนวคิดยังไง
ค่ะ
ที่จะจบงานได้อย่างรวดเร็ว
อ๋ออะฮะๆ
โดยไม่ยืดเยื้อหมายความว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะคำนวณมูลค่าหรือราคาให้กับลูกค้าได้ยังไง
อืมลูกค้ารู้เลยในวันนั้นอืม
อ่า รู้เลยรู้เลยอย่างนี้คือยกตัวอย่างนะครับอันแรกก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์
ค่ะ
สมมุติว่าเราไปใน shop ของเฟอร์นิเจอร์ปัจจุบันเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณจะรู้ ราคาที่คุณตั้งไว้เนี่ย ภายใน20นาที
อ๋อ
โดยที่เราเพียงแต่บอกว่าเราอยากได้รูปแบบยังไง
อะฮะ
เขาก็จะหยิบชิ้นนั้นมาวางเรียงเรียงเรียง
อะฮะ
เสร็จแล้วเขาก็คำนวณขึ้นมาโดยโปรแกรมเลยนะ
อ๋อ
แล้วมาบอกเลยว่าเงินที่คุณจ่ายทั้งหมดเท่านี้ปุ๊บมีส่วนลดเท่านี้นี่
อืมๆๆ อืมๆ
ปริ้นมาให้เราดูเลยผ้าม่านเหมือนกัน
อืม
ผ้าม่านเนี่ยก็เขาจะไป
วัดพื้นที่
เขาจะวัด พื้นที่
อา
แล้วเขาวัดเสร็จเขาสามารถคำนวณได้เลยว่าบ้านเนี้ย ใช้งบประมาณเท่าไหร่
อ๋อใช่
รู้เลย
วัดพื้นที่กี่บานกี่หน้าต่างกี่ชั้น
ใช่ ใช่
แล้วจะเลือกผ้าม่านแบบไหน
ใช่ใช่
ก็มาคำนวณเป็นตารางเมตรอะไรอย่างงี้
ใช่ อันนี้ไม่ใช้โปรแกรม อันนี้ใช้คนล้วนๆ
คนใช่
ซึ่งอันนี้แหละจะเหมือนกับเพื่อนช่างเรา
โอ
ไม่ต้องใช้โปรแกรม้
อือฮึๆ
<laughs> ไม่ได้พูดว่าไฮเทคแล้วมันจะต้องมาใช้
เออใช่
อันนี้อีกอันหนึ่งคือผ้าม่านไม่ต้องใช้โปรแกรม
โอ้ถูกต้อง
เพียงแต่ว่าเขารู้ว่ากว้างยาวเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วมาคำนวณเขียนในกระดาษให้เราปุ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย
ใช่ๆ แล้วเป็นต้องบอกว่าเป็นหลายเรื่องหรือว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เพื่อนช่างอะมองข้ามไปเลยนะ
ครับครับ
เออเพราะว่าบางทีเราอาจจะบอกว่า ห้องกว้างเท่านี้แต่เราไม่ได้คิดเราแบบประมาณเออประมาณพอคำว่าประมาณให้ลูกค้า
ใช่ใช่ ประมาณ อืม
ลูกค้าแบบไม่มั่นใจอะ
อาจจะมีเพิ่มกว่านี้อีก
เออจะเพิ่มเหมือนจะแพงกว่านี้ไหมหรือเออฉันจะต้องเตรียมงบประมาณไว้เท่าไหร่ที่ถือไว้ในมือประมาณ50,000เนี่ยมันพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะแบบหวั่นๆอยู่ในใจแต่ถ้าสมมุติคุณเนี่ยออกมาชัดเจนปุ๊บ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 เท่านี้เลย
<laughs> หรือจะถูกกว่านี้ก็เราไม่รู้ไง ครับ ใช่ ใช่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  ใช่ใช่ คูณให้เรียบร้อยเลย นี่ ใช่
จบ
รู้เลยเหมือนสัมมนาหลังสุดเนี่ยเราก็จะบอกวิธีการคือปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปติดงานระบบใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาสมมุติว่าสายภายในไอ้ HN เนี่ยผมว่าไม่ต้องพูดถึงเขาเหมาไปอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่พอสายภายในเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วจะคิดยังไงดีจะคิดเป็นจุดหรือเป็นอะไรไหมเขาคิดเป็นจุด
อืม ค่ะ
ในกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาคิด จุดละ350ใช่ไหมครับถ้ามีบล็อกตัว
ค่ะ
outlet ก็ประมาณ500เราก็คิดเป็นจุดนับห้องเลยห้องหนึ่งมีกี่จุดล่ะสมมติว่ามี 2จุดก็350ก็คูณ 2ไป
อืม อืมๆ ค่ะ
ก็700ใช่ไหมครับ
อืม
ก็รู้เลยว่างบประมาณของอาคารนั้นเนี่ย
อืม
นับเลยทั้งตึกเนี่ย คือเจ้าของตึกเขารู้อยู่แล้ว
อืม
เรารวมแล้วคิดเงินปุ๊บรู้เลยเหมือนผ้าม่านเลยเพราะเราคิดเป็นจุดไง
อาใช่ๆ เพราะบางทีคือขนาดห้องอะไรเงี้ยมันก็จะเท่าๆกันอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ในลักษณะของการวางทีวีก็จะคือจะไม่ได้แตกต่างกันมากเออ
ก็เหมือนกัน ไม่ต่างไม่ต่าง ฉะนั้นท่านพอคิดระบบเป็นจุดเนี่ย ข้อดีคือคำนวณราคาให้เขาได้ทันที
ค่ะใช่
แน่นอนแล้วก็บางคนบอกว่าเออแล้วมันถ้ามันเกินมันขาดล่ะนิดหน่อยไม่มีปัญหาเพราะว่ามันอุปกรณ์บางตัวมันไม่ได้แพงอะไรเยอะอย่างสายเนี่ยเพิ่มไปสักเมตรหนึ่งก็ไม่กี่บาทใช่ไหม
อืม อืมใช่ อาถูกต้องถูกต้อง
ก็สามารถที่จะเพิ่มให้ลูกค้าหรือแถมทำแถมทำอะไรก็ลูกค้าจะรู้สึกประทับใจมากเวลาเราแถมอะไรนิดหน่อยเนี่ย
อือฮึ เออถูกต้อง
<laughs> ใช่ไหม ก็เป็นลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งเอาไปนำการขายได้ครับผม
ใช่ แต่ต้องพูดด้วยนะว่าสิ่งที่เราให้เขาเพิ่มเติมเนี่ยคืออะไรบ้างเพราะลูกค้าจะรู้แล้วก็รู้สึกดีตามมาเพราะจริงๆบางทีแบบเราให้ไปโดยที่เราไม่ได้บอกลูกค้า
ใช่ ใช่ใช่ ครับ ดีอ่าใช่ใช่ <laughs> ไม่ได้บอกอ่า
เออเขาก็จะรู้สึกเฉยๆไม่ได้รู้สึกแบบพิเศษอะไรกับเรานะเออ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีที่เป็นผลประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าของเราให้คุณเพื่อนช่างบอกเขาไปเลยเต็มที่คือพูดได้เต็มปากของเราว่าเนี่ยเราบริการคุณนะอา
ครับ อืมใช่ ใช่ เอ <laughs> ครับ
อะไรประมาณนี้ นี่ก็คือที่มาของแนวคิดนี้ แต่เรื่องราวที่เราจะลงรายละเอียดการเรื่องแรกล่ะก็อย่างที่บอกไปก็คือการคำนวณสายภายในห้องแต่ละห้องเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะคะส่วนเรื่องที่สองที่ตามมาสำคัญไม่แพ้กัน
ก็คือเรื่องการเลือกใช้อุปกรณ์พวกแจ็คต่างๆที่จะมาใช้ในงานระบบ
อืม โอ้ใช่
ตัวนี้สำคัญเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราใช้ผิด สัญญาณข้างนอกเข้ามาได้เนี่ยรบกวนเข้ามามันจะเกิดปัญหาภายหลังเราจะแก้ยาก
ค่ะ
แล้วพอแก้ยากเนี่ยเราไปซื้ออุปกรณ์เพิ่มเข้ามามาคิดตังค์เขาก็คิดไม่ได้แล้วเพราะว่าเราเสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับต้นทุนเพิ่มเนี่ยเราก็จะเสียเงินโดยใช้เหตุ
อืม อืม ใช่ถูกต้อง อืมเข้าเนื้อนะจ๊ะต้องระวัง <chuckles> จ้ะ
นะครับ ครับก็คือในเรื่องแรกเอาเรื่องแรกก่อนก็คือเราพูดถึงตัว ในตึกเนี่ยตึกที่เป็นอพาร์ตเมนต์
ค่ะ
เราต้องคำนึงอันดับแรก สมมุติว่าเราไปรับงานเรื่องสายมา อันแรกเลยท่านต้องดูเรื่องของคุณภาพของสาย
อือฮึๆ
ตัวนี้เราเน้นย้ำตลอดนะครับไม่ใช่บอกแล้วว่าไม่ใช่
ค่ะ
PSI สายยี่ห้อเดียว มีหลายยี่ห้อเยอะแยะที่เขามีคุณภาพ
ค่ะ อือฮึ
เพียงแต่ว่าถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราสามารถที่จะนำ ลดปัญหาในระยะยาวได้
ค่ะ
ถ้าเราเลือกสายที่มีคุณภาพ ก็คือการเลือกเนี่ยมันจะต้องมี หนึ่งก็คือสเปค
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
สเปคเนี่ยดูยังไงบางคนเห็นแต่กราฟ
อืม
ผมให้ดูหลายรอบใช่ไหมเรื่องกราฟตัวนี้
ค่ะ อะฮะ
กราฟเนี่ยมันจะบอกอะไรบ้าง มันจะบอกหนึ่งก็คือความถี่ ความถี่ที่บอกว่า100เมก200เมก300เมก ผมให้ไปดูที่800เมกเลยถ้างานระบบ
ค่ะ
เอาความถี่เดียว เพราะว่าความถี่ถ้า800เมกผ่านนะครับ ย่านความถี่ต่ำกว่านี้ก็คือ ถ้าสายดีผ่านแน่นอน ยกเว้นสายมีปัญหา ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกเหมือนกันว่ามีปัญหายังไง
อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพสายที่ไม่ดี
ค่ะ
สายที่ไม่ดีก็คือเราสามารถทดสอบได้ โดยมีตัวป้อนเข้าไปแล้วก็เราก็วัดสัญญาณอะไรต่างๆ ก็ให้อิงที่ความถี่ 800 เมกเหมือนกัน
อือฮึ
ก็คือความถี่ที่ใช้ในระบบงานระบบเราเนี่ยไม่เกิน 800 เมก
ค่ะ
งานระบบที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ วิธีคิด พอเรารู้แล้วว่าความถี่ที่ 800 เมกเนี่ย สมมุติว่าเขาบอกว่า10ลบ 18 dB
ค่ะ
ในกราฟนะครับ
อือฮึ
น้องนิกดูในกราฟเนี่ย 800 เมกะเฮิรตซ์มันจะลบประมาณ 18 dB
อืม
หมายความว่ายังไง หมายความว่าท่านต้องเอา 18 เนี่ยไปหารด้วย 100 เมตร
ค่ะ
เพราะอันนี้ก็คิดที่ 100 เมตร
ค่ะ
เขาไม่ได้คิดที่ 1 เมตรนะ 18 dB ต่อ 100 เมตร
อือฮึ
พอหารเข้ามาใช่ไหมครับ
ก็ได้ 0.18อืม
มันจะเหลือ 0.18 เห็นไหม จริง ๆ 1 เมตร หายไปนิดเดียวเองนะ
อืม
ถ้าเป็นสายที่ดีนะครับ
ค่ะ
มันจะหายไปไม่เยอะ 0.18 แสดงว่า 10 เมตร ง่ายๆจำง่ายๆว่า 10 เมตรลดประมาณสัก
ค่ะอืม
1.8 ไม่เกิน 2 dB
ใช่ๆ
ใน 10 เมตรนะครับ ให้เราจำอย่างนี้แล้วกัน
อืม
นี่คือวิธีคิดวิธีการดูในกราฟ
อืม
บางคนก็คือเห็นกราฟแล้วก็งง
อื
<laughs> มันบอกอะไรบ้าง
ม
มันก็บอกแค่ความถี่กับการ loss แค่นั้นเอง
อื
ให้เราแค่นี้ให้เอาง่ายๆนะครับ
ม ค่ะ
แล้วหารด้วย 100 100ในที่นี้คือ
ค่ะ
100 เมตร
อืม ถ้าอย่างนั้นเพื่อนช่างอย่างที่บอกว่าเอยดูกราฟก็ยังงงๆอยู่แบบอะไรอะไรเงี้ยแล้วไหนจะต้องมานั่งคำนวณอีกเอาเป็นว่าจำง่ายๆอย่างนี้ไหมคะพี่เล็กก็คือว่า10เมตรเนี่ยสาย10เมตรจะลอสสัญญาณไม่เกิน
นี่นะครับ ครับ ครับ จำง่ายๆครับ
2 dB
ตีว่า 2 dB
ถ้า เทียบแล้วเนี่ยคือมันน้อยมาก
น้อยมากน้อยมากคือผ่านข้อต่อตัวเดียวก็แทบจะหายเท่านี้อยู่แล้วไง
อ่า ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกสายสิ่งแรกคือแบบสำคัญมากๆก็คือเลือกสายที่มีคุณภาพ
ใช่ครับ
คุณจะเลิกกังวลไปเลยในเรื่องของกราฟก็ดีในเรื่องของการคำนวณก็ดีเพราะอันเนี้ยเราคำนวณมาให้คุณเสร็จสรรพแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
แล้วก็คือยืนยันเลยว่าถ้า10เมตรมันจะหายไม่เกิน
ใช่
2 dB
ไม่เกินแน่นอนไม่เกินแน่นอนใช่ถ้าเกินกว่านี้แสดงว่าสายมีปัญหา
คุณมั่นใจได้ อืม อ่ะ
เนี่ยท่านรู้คร่าวๆแล้วนะ
ค่ะใช่ใช่
วิธีการคำนวณทีนี้มันมีกรณีในบางกรณีผมเจอมาก็คือลูกค้าเนี่ยบอกว่าเอ้าแล้วในกรณีที่เราส่งไปเนี่ยความถี่สูงดันชัด
ค่ะ อือฮึ
แต่ความถี่ต่ำบางช่องดูไม่ได้
อืมเกิดอะไรขึ้น
อย่างเช่นช่อง E10 อะไรพวกนี้สมมุตินะครับซึ่งจริงๆเขาเจอจริงๆแหละ
ค่ะ
E10 มีปัญหา อันนี้ก็เป็นเรื่องของสายเหมือนกัน
อืม
ทำไมถึงเกิดอย่างนั้นเพราะว่าสายเนี่ยมันเป็นโฟม ในบางกรณีที่เราไปตอกตะปูแล้วไปโดนปั้งเข้าไปแบน
ค่ะ อืม
บางช่วงนะ
อือฮึๆ
แล้วมันเกิดเขาเรียกว่าความถี่มันเหมาะสมกับการที่จะเอาไอ้ความถี่เนี้ยทิ้ง <laughs> มันเหมือน OCF เลย
อา
แทนที่จะให้ความถี่นั้นผ่านใช่ไหมครับ
อะฮะ
มันก็จะเป็นหลุมหน่อยหนึ่งซึ่งเอาความถี่ช่องนั้นแหละช่องที่เราจะใช้เนี่ยดันไป
อะฮะๆค่ะ
coupling เขาเรียก coupling ก็คือ
อา
การทิ้งลงกาว
อะฮะๆ
ทำให้ ความถี่นั้น loss เยอะมาก
อื
ความถี่เดียว มีปัญหานี้ด้วยในบางกรณีนะครับถ้าท่านเจอว่า
ม
U ชัด
ค่ะ
S band หรือ V ไม่ชัด
อืม
แล้วดูต้นทางไปดูต้นทางก่อนนะอย่าไม่ใช่เปลี่ยนสายเลยอย่าเพิ่งนะเพราะมันเปลี่ยนยากสายอ่ะ
เออ
ท่านไปที่ต้นทางแล้วไปดูว่าชัดไหม
เออๆ
ถ้ามีเครื่องวัดง่ายเลยวัดตรงต้นแหล่งว่าชัดว่าความแรงได้ไหม
ๆอะฮะ ใช่
ถ้าความแรงได้ผ่านสายมาแล้วไอ้ความถี่นี้ตกลงไปเปลี่ยนสายได้เลย
โอ้โอ๊ยถือว่าเป็นเคล็ดลับเลยนะ
วิธีการง่ายง่ายง่าย
เออ วิธี <chuckles> เพราะว่าบางคนแบบว่าอาจจะแบบว่าเอ๊ะสัญญาณมันหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ไปควานหาอีกหลายๆเงื่อนไขโดยที่เรามองข้ามว่าการตอกกิ๊บตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้เป็นแบบว่า
แล้วเจอมาแล้ว ใช่ใช่ ใช่ <laughs> เป็นเรื่อง
ปัญหา
<laughs> ใช่ใช่
เป็นเรื่องขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะอุ๊ยยังมีอีกหลายๆเคล็ดลับนะคะหลายๆเงื่อนไขเรามาต่อกันในเบรกหน้าดีกว่าพักสักครู่เดียวค่ะ
ใช่ ครับ